بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงมาสบแด่ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์รายการวันละญุซวันนี้อยู่ในญุซที่สิบนะครับตอนต้นของญุซที่สิบเนี่ยยังคงอยู่ในสุเราะห์อัลอัมฟาลที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามเกี่ยวกับทรัพย์เฉลยโดยตอนต้นของยุซนี้นะครับอัลลอฮ์ได้ให้คำตอบหลังจากที่บรรดาซอฮาบะห์ได้เคยถามท่านนบีเนี่ยตอนต้นของสุเราะห์ที่เราได้ศึกษากันไปเมื่อครั้งก่อนนะครับว่าถามถึงทรัพย์เฉลยอัลอัมฟาลเนี่ยสำหรับใครมันคืออะไรอัลลอฮ์ได้ตอบว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะอันนะลิลลาฮิคุมุซะฮูวะลิรรอซูลิวะลิซิลกุรบะวัลยะตามาวัลมาซากีนวะบะนิสซะบีล คุมุสหนึ่งส่วนห้าเนี่ยสิ่งที่พวกท่านได้ได้ทรัพย์เฉลยมาเนี่ยก็ให้แบ่งให้กับอัลลอฮ์รอซูลของพระองค์แล้วก็กลุ่มต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ระบุเอาไว้ในอายะห์สี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับนั่นก็คือคำตอบของอัมฟานที่พระองค์ได้บอกเอาไว้จากนั้นอัลลอฮ์ได้บอกพูดถึงตำแหน่งที่ บรรดาผู้ศรัทธากับบรรดาผู้ปฏิเสธได้ทำสงครามกันในสงครามบาดัรเนี่ยเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดรวมถึงพูดถึงความฝันของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในสงครามดังกล่าวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มุมมองของทั้งสองฝ่ายที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ต่างฝ่ายต่างเห็นว่ากันและกันมีจำนวนน้อยนะฮะทำให้บรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยเกิดความประมาทและในมุมของผู้ศรัทธาเห็นผู้ปฏิเสธจำนวนน้อยเนี่ยก็คือทำให้รู้สึก สบายใจว่าพวกเขาไม่ได้มีจำนวนมากนะครับ จากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงหกปัจจัยที่นำสู่ความสำเร็จในการ ทำสงครามหรือการเผชิญหน้ากับศัตรูนะครับนั่นก็คือการมีความหนักแน่น การรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายการเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลการอย่าได้ขัดแย้งกันเองนะครับการได้อดทนแล้วก็อย่าโอ้อวดให้มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับนั่นคือหกประการที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นปัจจัยที่จะนำสู่ความสำเร็จในการสงครามนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงเสียงกระซิบกระซาบของชัยฏอนขณะต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็พูดถึง ความขี้ขลาดของบรรดามุนาฟิกทั้งหลายนะครับแล้วก็อัลลอฮ์ได้ยกอุทาหรณ์เช่นกันว่าบรรดาวงวานของฟิรเอาเนี่ย ยกอุทาหรณ์เหล่านี้ให้กับผู้ปฏิเสธศรัทธาว่าพวกเขาถูกลงโทษอันเนื่องจากความผิดบาปที่พวกเขาได้กระทำนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงบุคคลที่เลวที่สุดก็คือคนที่ปฏิเสธศรัทธาและชอบบิดพริ้วสัญญานั่นเองนะครับจากนั้นอายะห์ได้ กำชับให้มีการเตรียมตัววะอิดดูละฮุมมัสตะตอตุมมินกูวะพวกท่านจงเตรียมตัวในการที่จะเสริมศักยภาพความเข้มแข็งต่างๆและการผูกม้าหมายถึงเตรียมด้านพาหนะนั่นเองนะครับแต่หากพวกเขาหมายถึงว่าศัตรูเนี่ยอันนี้คือศาสตร์เกี่ยวกับสงครามสงครามในอิสลามไม่ได้ต้องการจะสร้างความเสื่อมเสียบ่อนทำลายแต่ต้องการรักษาสันติภาพดังนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าหากพวกเขาต้องการสันติภาพเนี่ยโอนอ่อนมาเพื่อ ต้องการสันติภาพเนี่ยพวกเจ้าก็จงโอนอ่อนตามไปเพื่อรับสันติภาพนั้นๆนะครับช่วงท้ายของสุเราะห์เนี่ยได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยมาจากอัลลอฮ์วะอัลลฟะบัยนะกุลูบิฮิมอัลลอฮ์ได้ทำให้จิตใจของผู้ศรัทธาเนี่ยได้มีความสนิทสนมระหว่างกันแม้ว่าเจ้าจะนำเอาทรัพย์สินทั้งแผ่นดินจะมาให้เพื่อพวกเขาจะได้มีความสนิทสนมกันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นวะลากินนัลลอฮะอัลลฟะบัยนะฮุมแต่อัลลอฮ์เนี่ยทำให้หัวใจของพวกเขาเนี่ยสนิทสนมกันนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงศักยภาพของมุสลิมในยุคแรกเนี่ยศัตรูสิบนะฮะ ผู้ศรัทธาหนึ่งอันนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อสู้ได้นะยี่สิบต่อสองร้อยเป็นต้นร้อยต่อ หนึ่งพัน เป็นต้นแต่ตอนหลังเนี่ยอัลลอฮ์ได้รู้ว่าบรรดาผู้ศรัทธามีความดอฟาก็เลยลดศักยภาพเนี่ยจาก สองนะฮะเหลือหนึ่งไปจากจากสิบเนี่ยเหลือสองหมายถึงว่าผู้ศรัทธาหนึ่ง ศัตรูเนี่ยสองนะครับหรือว่าร้อยต่อสองร้อยหรือพันต่อ สองพัน ที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้นะครับจากนั้นได้พูดถึง ข้อตัดสินของอัลลอฮ์ในเรื่องการจัดการทรัพย์เฉลยในวัซวะตุบัดรสงครามบาดัรนะครับก็ซึ่งอัลลอฮ์ได้ยืนยันในทัศนะของอุมัรอิบนุคอตอบให้มีการจัดการบรรดาผู้อธรรมทั้งหลายผู้ที่เป็นศัตรูกับบรรดาผู้ศรัทธานะครับหลังจากนั้นได้พูดถึงความเป็นมิตรระหว่างผู้ศรัทธา ที่เขาได้มีการอพยพในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะต่างเป็นมิตรซึ่งกันและกันส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นเขาก็จะเป็นมิตรซึ่งกันและกันด้วยนะครับแล้วเรากำชับเนี่ยให้ผู้ศรัทธาเป็นมิตรกันและกันแล้วก็ ให้เอ่อเป็นเป็นศัตรูกับบรรดาคนที่สร้างความเสื่อมเสียนะฮะเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินนี้นะครับอัลลอฮ์บอกอิลลาตัฟอาลูฮูตะกุนฟิตนะตุนฟิลอารฎิวะฟะซาดุนกะบีรหากไม่ทำเช่นนี้ไม่เป็นมิตรกับผู้ศรัทธาและไม่เอ่อเป็นปฏิปักษ์กับผู้ปฏิเสธที่สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินเนี่ยมันจะเกิดความเสื่อมเสียมากไปอีกนะครับนี่ฮิกมะห์หรือว่า เหตุผลในการบัญญัติเนี่ยเพื่อลดบัญญัติญิฮาดหรือการสงครามในอิสลามเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสียหายแต่เพื่อลดความเสียหายเหมือนกับตำรวจที่ต้องปราบผู้ร้ายต่างๆเนี่ยเป็นต้นนะครับจากนั้นในสุเราะห์ใหม่นั่นคือสุเราะห์อัตเตาบะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ได้เริ่มต้นสุเราะห์นี้สุเราะห์เตาบัตเนี่ยมีความหมายว่าสุเราะห์แห่งการอภัยโทษหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือบารออะห์แปลว่าการพ้นจากข้อผูกพันนะครับเริ่มต้นของสุเราะห์เนี่ยไม่มีบิสมิลลาห์แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้นด้วยกับการกล่าวว่าบารออะตุน มีได้พ้นพันธสัญญาของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เนี่ยกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ของบรรดาผู้ตั้งภาคีที่พวกเขาเนี่ยมักที่จะ ผิดบิดพริ้วสัญญาเนี่ยเสมอนะครับแล้วก็ยังกล่าวถึงสิ่งที่เกี่ยวข้อง กับ การเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับจากสภาพของสงครามและก็ความสงบสุขนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงได้พูดถึงบัญญัติแห่งการรักษาสัญญาและการบิดพริ้วสัญญาและรวมถึงการห้ามบรรดาผู้ปฏิเสธผู้ตั้งภาคีมิให้เข้ามัสยิดฮารอมและห้ามยึดพวกเขาเป็นมิตรจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงว่าผู้มีคุณสมบัติในการสร้างมัสยิดต่างๆก็คือผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ดำรงละหมาดจ่ายซะกาตไม่กลัวผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับจากนั้นได้บอกว่าอย่าได้ยึดผู้ปฏิเสธเป็นมิตรนะฮะ ถ้าหากพวกเขาเลือก ที่จะปฏิเสธศรัทธานำหน้าอีหม่านแม้ว่าจะเป็นเครือญาติเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็น พี่น้องก็ตามนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้สั่งห้ามไม่ให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยได้เข้าใกล้มัสยิดฮารอมนะฮะมักกะฮ์มะดีนะห์จึงเป็นเขตที่มีเฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับ จากนั้นได้พูดถึงการเลยเถิดของบรรดาชาวยะฮูดและนอซอรอยะฮูดบอกว่าอุซัยร์เป็นลูกของอัลลอฮ์ส่วนนอซอรอบอกว่านบีอีซาอัลมาซีฮ์เป็นลูกของอัลลอฮ์ทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยทั้งยะฮูดและนอซอรอเนี่ยต่างถูกกำชับให้ว่าจงให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากนั้นได้บอกถึงลักษณะ ของผู้สุดโต่งในหมู่นักบวชที่ชอบกินทรัพย์สินของผู้คนโดยไม่ชอบธรรมและสำทับการเก็บสะสมทรัพย์สินโดยไม่ยอมใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์เนี่ยก็จะถูกลงโทษด้วยกับสิ่งนี้จากสิ่งที่เขาเก็บสะสมเองโดยไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อสิ่งที่ดีงามนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดพูดถึงเดือนต่างๆนั้นที่อัลลอฮ์เนี่ยมีทั้งหมดสิบสองเดือนสี่เดือนเป็นเดือนต้องห้ามและยังพูดถึงการที่บรรดามุชริกีนเนี่ยเอ่อ เปลี่ยนเดือนเพื่อที่จะทำสงครามในเดือนที่อัลลอฮ์ต้องห้ามนะครับซึ่งในภาษาอาหรับเรียกว่าอันนาซีคือการเปลี่ยนเดือนซึ่งอันนาซีเนี่ยตามภาษาอิสลามถือว่าเป็นการเพิ่มพูนความปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเข้าไปอีกนะครับ จากนั้นได้กล่าวส่งเสริมกระตุ้นให้ผู้ศรัทธาเนี่ยช่วยเหลือศาสนาของช่วยเหลือรอซูลของอัลลอฮ์โดยยกตัวอย่างว่าหากพวกเจ้าไม่ช่วยเหลือรอซูลของอัลลอฮ์แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเป็นช่วยช่วยเหลือท่านนะฮะเช่นในวันที่ ท่านนบีอพยพ จากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์นบีไปกับอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยสองคนไม่ได้มีใครช่วยเหลือท่านนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็ได้กล่าวถึงบางบางช่วงบางตอนนะฮะที่ท่านนบีได้กล่าวปลอบโยนท่านอบูบักรบอกอัลลอฮฺอยู่กับเราอินนัลลอฮะมะอานะลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอานะอย่าได้เสียใจอย่าได้เศร้าใจไปเพราะอัลลอฮฺอยู่กับเราจากนั้นได้ตำหนิบรรดามุนาฟิกีนที่ไม่ยอมออกไปญิฮาดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรญิฮาดบอกแล้วนะครับตามทัศนะอิสลามนี่คือการที่ไปขจัดความอธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินนะครับบรรดามุนาฟิกีนไม่ออกไปเนื่องจากไม่ศรัทธาต่อโลกหน้าและมีหัวใจที่มีความสงสัยเคลือบแคลงต่างๆจากนั้นได้กล่าวถึงลักษณะของมุนาฟิกีนที่ชอบ หาฟิตนะห์หรือชอบให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยประสบกับนบีรวมถึงบรรดาผู้ศรัทธานะครับซึ่งความดีของพวกเขาเนี่ยไร้ค่าเพราะเนื่องจากปฏิเสธ กัฟรูบิลลาฮิวะบิรอซูลิฮิต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะลายะตูนัสศอลาตะอิลลาวะฮุมกุซาลาจะไม่ไปละหมาดนี่ลักษณะของมุนาฟิกนะฮะจะไม่ไปลุกไปละหมาดนอกจากขี้เกียจอันนี้เขาละหมาดเหมือนกันแต่ละหมาดแบบขี้เกียจวะลายุนฟิกูนะอิลลาวะฮุมการีฮุนจะไม่บริจาคเขาบริจาคเหมือนกันแต่บริจาคแบบไม่ชอบรู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจนะครับและยังเป็นผู้สาบานว่าศรัทธาทั้งที่ปฏิเสธและยังเป็นผู้ที่ชอบทำร้ายท่านนบีด้วยกับคำพูด ดูถูกดูแคลนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและเรายังได้แทรกในบทที่พูดถึงลักษณะของบรรดามุนาฟิกเนี่ยพูดถึงคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตเนี่ยแปดจำพวกที่มีใครบ้างนะครับจากนั้นได้พูดถึงบรรดามุนาฟิกทั้งชายและหญิงเนี่ยต่างเป็นมิตรสหายซึ่งกันและกันซึ่งอัลลอฮ์สัญญาว่าจะลงโทษพวกเขารวมถึงบรรดาผู้ปฏิเสธนะฮะเช่นเดียวกับที่พระองค์ได้เคยลงโทษกลุ่มชนนบีนูฮ์กลุ่มอาดกลุ่มซามูดกลุ่มชนนบีอิบราฮิมอัศฮาบูมัดยัน นะครับและก็อัลมุตะฟิกาตส่วนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิงเนี่ยต่างเป็นมิตรซึ่งกันและกันสัญญาของพวกเขาคือสวรรค์ของพระองค์นะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงลักษณะของมุนาฟิกต่อนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสัญญาว่าจะบริจาคหากร่ำรวยแต่พวกเขาก็กลับบิดพลิ้วเมื่ออัลลอฮ์ได้ให้พวกเขาได้มีฐานะที่ดีขึ้นนะครับและยังเป็นพวกที่ชอบดูถูกคนบริจาคคนที่บริจาคมากก็ดูถูกบอกว่าโอ้อวดบริจาคน้อยเนี่ยก็ดูถูกบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วเรายังได้ยกตัวอย่างลักษณะของมูนามุนาฟิกโดยเฉพาะในสงครามตะบูกที่พวกเขาเนี่ยไม่ยอมออกไปญิฮาดเนื่องจากอ้างว่าอากาศร้อนอัลลอฮ์บอกว่านรกเนี่ยร้อนยิ่งกว่านะครับพวกเขาเนี่ยดีใจที่ได้ขัดแย้งกับรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กำชับว่าอย่าละหมาดญะนาซะห์ให้กับพวกเขาบรรดามุนาฟิกและจงอย่าทึ่งอย่าทึ่งกับทรัพย์สินที่พวกเขามีอย่างมากมายแล้วก็ลูกหลานเช่นเดียวกันที่มีจำนวนมากนะครับส่วนรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยต่างต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินและชีวิตของพวกเขานะครับปิดท้ายของซูเราะห์ในในยุซที่สิบนี้เนี่ยด้วยกับกลุ่มคนที่อัลลอฮ์ได้ผ่อนปรนในโดยเฉพาะในสงครามตะบุกนะครับที่ไม่ต้องออกสงครามเนี่ยก็คือคนอ่อนแอคนเจ็บป่วยและคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการที่จะเดินทางไปพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คือเนื้อหาโดยสังเขปทั้งหมดนะครับของยุซที่สิบหวังว่าเราจะมาพบกันในครั้งต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์